รูปธรรมนี่เป็นเครื่องรู้ของใจ ในเมื่อใจรู้ทัน ความเป็นจริงของรูปธรรม และรู้ทันอาการของรูปธรรม สติสัมปชัญญะมันก็ดีขึ้น สติสัมปชัญญะเป็นตัวการ ที่สามารถประคับประคองใจของเราให้ดำเนินไปสู่ สมาธิและภูมิจิตภูมิธรรม เพราะฉะนั้น เราต้องพยายามรู้คำพีธรรมของเราให้มันชัดเจน กายเป็นที่ เป็นเครื่องรู้ของจิต ทีนี้จิตอ่านกาย อ่านอะไรอ่ะ เราจะต้องอ่านไปตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาทีเดียว <coughs> พอตื่นเช้าขึ้นมาเราจะต้องคิดว่า เราจะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายบ้าง บางทีเรายังไม่ได้นึกไม่ได้ตั้งใจจะทำแต่มันเตือนซะแล้ว ทุกข์มันเกิด มันเกิดอยู่ที่ไหน คนเรานี่เมื่อรับทานแล้วก็ต้องมีการขับถ่าย ตื่นเช้ามาทุกข์มันก็แสดงออกมาให้ปรากฏ ทุกข์เพราะอุจจาระ กิจปัสสาวะกิจอะไรต่างๆนี่เรารู้ธรรมแล้ว นอกจากนั้นเราจะทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายบ้าง ล้างหน้าแปรงฟันละ หาอาหารให้มันรับทานบ้างละ บางทีเจ็บหัวปวดท้องก็ต้องหายาให้มันรับทานเพื่อรักษาพยาบาลบ้างละ ไอ้เรื่องหมดนี่มีแต่เรื่องที่เราจะต้องศึกษาให้มันรู้ ศึกษาธรรมะอย่าไปศึกษาไกลตัวของเราเอง แม้แต่พระพุทธเจ้าก็สอนให้พิจารณาความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ไม่รู้จะให้พิจารณารู้ไปทำไม ใครเกิดมาแล้วก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายกันทั้งนั้น แล้วพระพุทธเจ้านี่ล่ำไรนักหนา บางทีเราอาจจะคิดอย่างนั้น แต่ความจริงที่พิจารณาความเกิดนั้น เพื่อจะให้เรารู้ว่าเราเกิดมาเพราะอะไร อาศัยอำนาจอะไรเป็นที่เกิด กิเลสตัณหาอุปาทานกรรม คือวิบากกรรมที่เราทำเอาไว้นั่นแหละ ตัวกิเลสที่มีอยู่ในจิตของเรานี่เรายังตัดไม่ขาด เมื่อไรมันยังสิงสถิตอยู่ในจิตใจของเรามันก็บันดาลให้เราไปเกิดแก่เจ็บตายไม่รู้จักจบสิ้น นี่คือเหตุปัจจัยของความเกิด เพราะอาศัยความเกิดอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ความแก่มันก็ประดังมา ความเจ็บมันก็ประดังเข้ามา ลงผลสุดท้าย เมื่อสิ้นอายุไขก็ต้องสลายตัวคือตายนะ ทีนี้ที่ให้พิจารณานั้นก็เพื่อจะให้รู้เท่าทัน ให้รู้จริง ให้จิตของเรานี่มันรับรู้สภาพความเป็นจริง รับรู้สภาพความเป็นจริงว่าเรามีเกิดแล้วเราต้องแก่ ต้องมีเจ็บต้องมีตาย เมื่อจิตยอมรับรู้สภาพความเป็นจริงรู้จริงลงไปว่า เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยใครจะพอใจก็ตามไม่พอใจก็ตามเขาจะต้องเป็นของเขาไปโดยกฎธรรมชาติอย่างนั้น ถ้าจิตมันยอมรับลงไปซะอย่างนี้ ผู้พิจารณารู้ทันแล้วจะไม่มีความรู้สึกตื่นตกใจในเมื่อเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านั้นเกิดขึ้น ถ้าหากยังมีกิเลสอยู่ ยังไม่หมดกิเลส เพราะอาศัยความดีที่เราสามารถพิจารณารู้ทันความเกิดแก่เจ็บตายใจไม่สะดุ้งหรือไม่หวาดหวั่นต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ก็แสดงว่าผู้นั้นมีใจเป็นพื้นฐานที่มั่นคงด้วยคุณธรรม ถ้าหากมันจะเกิดมีการตายขึ้นมา เขาจะต้องถ้าหาก เขายังมีกิเลสอยู่ยังเชื่อว่าเราจะต้องมาเกิดใหม่อีกอยู่ เขาจะมีความภูมิใจขึ้นมาว่าดีเหมือนกัน ตายไปแล้วจะได้ใช้ชาติใช้ภพให้มันหมดสิ้นไป ความดีเรามีพร้อมแล้วเรามาเกิดใหม่เกิดเอาใหม่ดีกว่าเก่า อย่างท่านพระอุปัชฌายะของอาตมา อยู่ที่วัด สะปทุม ท่านเจ้าคุณปัญญาพิสารเถร ชื่อเดิมท่านว่าอาจารย์หนูคู่ของท่านอาจารย์เสา ตอนนั้นเขามาทิ้งระเบิด <coughs> ท่านไม่ยอมลงไปสู่ที่หลบภัยท่านก็นั่งอยู่บนกุฏิของท่านนั่นแหละ ตำรวจต้องมาอุ้มเอา พอตำรวจมาอุ้มเอาท่านก็ถามว่า จะเอาท่านไปไหน เขาก็บอกว่าเอาไปหลบภัยภัยที่ไหน เขาบอกว่าเขาจะมาทิ้งระเบิด เอ้าถ้าเขาทิ้งระเบิดมาถูกเราเราตายแล้วเกิดเอาใหม่ดีกว่าท่านว่าอย่างนั้น อันนี้คือท่านผู้ที่ มีความมั่นใจในคุณความดีที่ท่านได้บำเพ็ญมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราทุกคนหรือหลายๆคนทั้งประเทศเนี่ย ที่เราต้องหวั่นวิตกหวั่นกลัว คือว่ากลัวสารพัดกลัวต่อเหตุการณ์ของโลกกลัวต่อภัยส่วนตัวกลัวต่อภัยของบ้านเมืองอะไรทำนองนี้ ที่เราต้องกลัวอย่างนั้นก็เพราะเหตุว่า เรา ยังมีความดี หรือยังไม่เชื่อมั่นว่าเรามีความดีพอเพียงที่จะ ช่วยอุดหนุน วิญญาณของเราให้ไปสู่สุคติได้ เพราะฉะนั้นเราจึงกลัว ถ้าหากว่าเรามีความดีพร้อมมันไม่มีอะไรที่น่ากลัว ไฟนรกก็ไม่น่ากลัวอะไรอะไรก็ไม่น่ากลัวทั้งนั้น ถ้าเรามั่นใจว่าถ้าเราตายจริง เราไปเกิดเอาใหม่ดีกว่าเหมือนอย่างท่านเจ้าคุณปัญญาท่านว่ามันก็หมดหมดกลัวกันเท่านั้นเอง ให้แต่อาตมาพูดคนเดียวมันก็หมดละ <laughs> เข้าไปในพระบรมมหาราชวัง พิธีการของท่าน ก็มีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เสร็จแล้วเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร ถวายพระธรรมเทศนา พอถวายพระธรรมเทศนาจบ ก็มีการนั่งสมาธิ ดังนั้นวันนี้ เราก็คุยกันมาพอสมควรแล้วนั่งสมาธิดูหน่อยดีไหม ถ้างั้นเชิญ แต่ละครั้งที่ได้ไปร่วมพิธีการ ดูมันจะไม่เคยเว้นจากการทำสมาธิ เพราะฉะนั้นณโอกาสนี้ ท่านทั้งหลายก็ได้ศึกษาธรรมะ ตามตำรับตำรามาพอสมควร แล้วก็หลายหลายท่าน ก็ได้ตั้งใจนั่งปฏิบัติธรรมสมาธิ มามากพอสมควรเหมือนกัน ดังนั้นณโอกาสนี้ ขอเชิญชวนบรรดาท่านทั้งหลาย จงกำหนดจิต ทำสมาธิ ตามแบบที่ตนเคยชำนิชำนาญมาแล้ว จงกำหนดจดจ้องลงที่จิตของตัวเอง ทำความรู้สึกภายในจิตว่า พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ประชุมพร้อมอยู่ที่จิตของเราแล้ว แล้วก็กำหนดอารมณ์คู่ของใจ อะไรก็ได้ที่เราเคยชำนาญมาแล้ว ที่ว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ประชุมพร้อมลงที่ใจนั้น ก็เพราะเหตุว่า พระพุทธเจ้ามาจากคำว่าพุทโธ พุทโธแปลว่าผู้รู้พุทโธแปลว่าผู้ตื่นพุทโธแปลว่าผู้เบิกบาน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นกิริยาของใจ แม้ว่าใครก็ตาม ถ้ามีสติสัมปชัญญะ ควบคุมความรู้สึกนึกคิดของตนเองอยู่ตลอดเวลา คือทำความรู้สึกสำนึกในผิดชอบชั่วดี อยู่ในจิตในใจตลอดเวลาผู้นั้นชื่อว่ามีพุทธะอยู่ในจิต การพยายามประคับประคองความรู้สึกเช่นนั้นเอาไว้ตลอดเวลา ไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปจากการกำหนดรู้เช่นนั้น ผู้นั้นได้ชื่อว่ามีพระธรรมคือการทรงไว้ซึ่งความดี ผู้มีสติสัมปชัญญะประคับประคอง คือตั้งเจตนาประคองความรู้สึกของตัวเองอยู่ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้นั้นมีคุณของพระสงฆ์อยู่ในจิตในใจ พระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดี เป็นกิริยาของใจและเป็นคุณธรรมของใจ แต่ละอย่างละอย่างเป็นคุณธรรม แต่ละอย่างซึ่ง บังเกิดขึ้นเป็นเจตสิกประจำจิตของผู้ปฏิบัติทุกคน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จึงอยู่ที่จิตของเราตลอดเวลา ถ้าเรามีความมุ่งหมายที่จะปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา การปฏิบัติธรรมสำคัญที่การสำรวมจิตเป็นใหญ่ เพราะพื้นฐานแห่งความดีความชั่วย่อมเกิดที่จิต ถ้าจิตดวงนี้ปราศจากสติเป็นเครื่องคุ้มครองหรือประคับประคองเมื่อไหร่ เมื่อนั้นจิตดวงนี้ก็จะต้อง มีความเผลอ ไปนึกสร้างบาปอกุศลขึ้นใส่ตัว ถ้ามีสติสัมปชัญญะประคับประคองอยู่ตลอดเวลา จะไม่มีโอกาสที่จะเผลอไปสร้างบาปสร้างกรรม ขึ้นใส่ตัวเลย เพราะฉะนั้นการอบรมจิตให้มีสติจึงเป็นสิ่งจำเป็น สำหรับผู้ปฏิบัติธรรม แต่การปฏิบัติธรรมนั้นถ้าพูดถึงโดยวิธีการแล้ว ก็มีหลายแบบหลายอย่าง เพราะพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม หรือชี้แนวทางปฏิบัตินั้น ย่อมทรงอนุโลมตามอุปนิสัยของผู้รับฟังหรือผู้ปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้น ขอท่านทั้งหลายจงอย่าไปสำคัญ อย่าไปยึดวิธีการให้มาก ให้พยายามกำหนดรู้เหตุผลซึ่งจะเกิดขึ้นภายในจิตของเราเอง เห็นอย่างวิธีการปฏิบัติด้วยบริกรรมพุทโธก็ดี กำหนดยุบหนอพองหนอก็ดีกำหนดลมหายใจเข้าออกสั้นยาวก็ดี หรือกำหนดลงไปในกายจุดใดจุดหนึ่งให้มองเห็นกระดูกชัดเจนก็ดี หรือวิธีการยิ่งนอกเหนือไปกว่านั้น เช่นการเพ่งอสุภะ หรือเพ่งกสิณอะไรต่างๆก็ดี แต่ละอย่างละอย่างเป็นอุบายเพื่อทำใจจิตให้สงบเป็นสมาธิทั้งนั้น อย่าไปสงสัยหรือทำความลังเล ในสิ่งเหล่านั้น ขอให้ยึดสภาพความเป็นจริงที่จะพึงเกิดขึ้นภายในจิตของท่าน ถ้าพูดถึงว่า วิถีทางที่จิตจะดำเนินเข้าไปสู่ความสงบเป็นสมาธิ ใครจะภาวนาแบบไหนอย่างไรก็ตาม ในเมื่อจิตสงบลงไปเป็นสมาธิแล้ว จะต้องอาศัยการดำเนินตามองค์ฌาน คือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา จะเดินนอกเหนือไปกว่าจากนี้ไม่ได้ สำหรับผู้ที่จะทำสมาธิเพื่อความชำนิชำนาญ บางครั้งบางคราว ผู้บริกรรมภาวนาอาจจะมี จิตมีอาการวูบลงไป อย่างเร็วแล้วก็ไปสงบนิ่งสว่าง อันนี้ช่วงระหว่างวิตก วิจาร จนกระทั่งจิตวิ่งเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ ผู้นั้นมีสติกำหนดไม่ทัน เป็นลักษณะ ของสมาธิที่เกิดขึ้นอย่างฟลุกๆเกี่ยวกับผู้ปฏิบัตินั้นยังไม่ชำนาญในการทำสมาธิ จึงมีอาการวูบวาบแล้วก็วูบลงไป โดยที่ผู้ปฏิบัติกำหนดไม่ทันว่าจิตได้ผ่านอะไรบ้าง ไปรู้สึกตัวต่อเมื่อจิตนิ่ง สว่างเป็นสมาธิแล้ว อันนี้ก็อยู่ในลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิเหมือนกัน แต่หากยังไม่มีความชำนิชำนาญ ทีนี้บางที บางท่านบริกรรมภาวนา อาจจะ จิตอาจจะไม่เคยสงบเป็นอัปปนาสมาธิสักที เพียงแต่สงบลงไปเป็นอุปจารสมาธิคือมีอาการเคลิ้มเคลิ้มลงไปแล้วก็สว่าง จิตยังมีความรู้สึกสัมพันธ์กับร่างกายอยู่ แล้วก็มีความมุ่งหมายที่จะทำจิตให้ไปถึงอัปปนาสมาธิ ชนิดที่เรียกว่าสงบนิ่งลงไปแล้ว ร่างกายตนตัวไม่ปรากฏในความรู้สึก ทั้งๆที่ทำไม่ได้ก็พยายามที่จะทำอยู่อย่างนั้น เพราะไปหลงเชื่อคำว่า ต้องทำจิตให้เป็นอัปปนาสมาธิ ถ้าหากท่านผู้ใด ปฏิบัติแล้วมีภูมิจิตเกิดขึ้นมีลักษณะดังที่ว่า ก็ไม่ต้องไปมุ่งหมายที่จะเอาอัปปนาสมาธิ พอทำจิตให้สงบเป็นอุปจารสมาธิบ่อยๆพอที่จะประคับประคองจิต ให้น้อมไปสู่แนวทางแห่งการพิจารณาพระไตรลักษณ์ คือพิจารณากายและความรู้สึก น้อมไปสู่พระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาได้ ก็รีบกำหนดพิจารณาทันที ไม่ต้องไปคอยให้จิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิ ปฏิบัติในทำนองนี้ ก็ย่อมจะเกิดแก่ผู้ปฏิบัติเหมือนกัน ถ้าหากต่างว่าเราจะไปคอยให้จิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิเสียก่อน เข้าฌานให้มันได้ ชำนิชำนาญก่อน แล้วจึงจะไปพิจารณาพระไตรลักษณ์หรือจะยกจิตขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนา ถ้าเผื่อว่าชั่วชีวิตนี้ เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เราจะไม่ตายเปล่าเลย การทำจิตให้สงบนิ่งเป็นสมาธิขั้นอัปปนาหรือเข้าฌานได้อย่างชำนิชำนาญนั้น ผลประโยชน์ก็เพียงแค่ให้เกิด ความชำนาญในเข้าฌานในการเข้าฌานชำนาญในการทำสมาธิ ทำให้เกิดอิทธิฤทธิ์ แต่เหตุผลนั้นยังไม่เพียงพอ เพราะท่านอาจารย์เทศท่านว่า จิตที่เป็นสมาธิอยู่ในฌานนั้นเป็นสมาธิที่โง่ เพราะจิตเข้าฌานจะต้องเพ่งอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น อาการที่ว่าความรู้ภูมิจิตภูมิธรรมย่อมไม่เกิดขึ้น ครูบาอาจารย์ท่านก็ยืนยันว่าสมาธิในฌานเป็นสมาธิที่ที่โง่ แม้เราโดยหลัก ท่านก็ยืนยันไว้ว่าถ้าจิตไปติดความสงบในฌานคือขั้นสมถะเท่านั้น อย่างดีก็ให้เกิดอภิญญา สามารถที่จะ ทำฤทธิ์ต่างๆได้สามารถที่จะรู้ใจของคนอื่นสามารถที่จะรู้สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ภายใน ซึ่งเราไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่เหตุผลที่จะพึงทำให้ หมดกิเลสนั้นยังไม่มี ผู้สำเร็จฌานแล้วจะต้องมาเวียนว่ายตายเกิด เพราะจิตไม่มีปัญญา ลักษณะของการรู้จริงเห็นจริงซึ่งเรียกว่าอภิญญา รู้ใจคนอื่น รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า รู้เรื่องในอดีตที่ล่วงแล้วมานานๆในลักษณะอย่างนี้ ไม่ได้จัดเข้าในลักษณะของปัญญาที่จะ เอาตัวรอดจากอำนาจของกิเลส เพราะฉะนั้นสมาธิในฌานจึงเป็นสมาธิที่ไม่สามารถที่จะ ทำผู้ปฏิบัติให้สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ถึงจะมีบ้างก็มีจำนวนน้อย แต่สมาธิที่อยู่ในอริยมรรค คือจิตสงบประชุมลงพร้อมที่ หรืออริยมรรคประชุมพร้อมที่จิตนั้น สามารถทำจิตให้ดำรงอยู่ในความมั่นคงและความเป็น